เราจะมาพูดถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกฎ 20 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งผู้คิดค้น กฎนี้หรือว่าวิธีการนี้นะคะ หลักการนี้ก็คือ จอร์จ เคิร์ฟแมน นะคะ ซึ่งเขาเป็นนักวิชาการคนหนึ่งที่มีเทคนิคหรือมีทักษะในการที่จะคิดรวบยอด แล้วก็คิดเทคนิคในการที่เราจะใช้ระยะเวลาให้สั้นที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็มาดูกันว่าหลักการเนี่ยหรือว่าวิธีการเนี่ยขั้นตอนมีอะไรบ้างที่จะฝึกทักษะภายใน 20 ชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เราทุบสิ่งใหม่ๆที่เราต้องการเรียนรู้ หมายความว่ายังไง คือสมมุติว่ามันก็ไม่ต่างกับที่เราทุบกระปุกออมสินเพื่อจะเอาตังค์ในนั้นทุบให้มันละเอียดเลย ทุบให้มันแหลกนะคะ เพื่อที่จะดูย่อยองค์ประกอบของมันว่ามันมีองค์ประกอบอะไรบ้าง มีขั้นตอนยังไงบ้างนะคะ ให้แยกดูในแต่ละองค์ประกอบแยกทีละส่วนย่อยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในแต่ละส่วนย่อยอย่างนั้นนะคะ ว่าเราจะเรียนรู้ตรงไหนก่อน เรียนรู้อะไรได้ก่อน แล้วก็ค่อยขยายไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเหมือนเขาเปรียบเทียบเหมือนก็เวลาเราทำอาหารนะคะ เราต้องเรียนรู้ของส่วนผสมก่อน ว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง แล้วใส่อะไรลงไปบ้างในส่วนผสมนั้น อย่างเช่นการทำขนมปัง คุณต้องมีแป้งน้ำตาลยีสต์อะไรประมาณพวกนี้ ใส่แป้งเท่าไหร่ ใส่ยีสต์เท่าไหร่ ใส่น้ำตาลเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยเคล้ารวมกัน จากนั้นก็คลึงแป้งนวดแป้งใช้ระยะเวลาหรือขั้นตอนแล้วถึงจะนำไปอบ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการแล้วก็กระบวนการในการแยกย่อยหรือการแยกองค์ประกอบย่อยๆ แล้วก็ศึกษาทีละองค์ประกอบนะคะ แล้วค่อยเอาทั้งหมดมาเป็นองค์รวม แล้วก็ ใช้เวลา สั้นลงนะคะ ใช้เวลาสั้นลงโฟกัสแต่ละส่วนย่อยค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะ เรียนรู้ให้มากพอที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดได้นะคะ จอร์จบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยค่ะ อ่านหนังสืออะค่ะ อ่านมากๆ อ่านมากๆ ยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยค่ะ ความรู้เราจะมากขึ้น ความรู้เราจะเพิ่มขึ้น และความรู้เราจะขยายขึ้น ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ในการผิดพลาดอะไรเงี้ยมันก็จะน้อยลง นั่นหมายความว่ายิ่งเราเรียนรู้นะคะ ยิ่งเราอ่านในเรื่องที่เราสนใจ เรียนรู้ในสิ่งที่เราสนใจอะค่ะ พอเราเจอข้อผิดพลาดหรืออะไรเงี้ย เราจะมีความสามารถในการแก้ไขนะคะ และเราที่สำคัญคือยิ่งเราอ่านมากเท่าไหร่ ยิ่งเราเรียนรู้มากเท่าไหร่อะค่ะ เราจะพบปัญหาได้เร็วขึ้น แล้วเราก็จะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหานั้นได้เร็วขึ้นเช่นกันนะคะ แต่การลงมือทำอะค่ะ สิ่งหนึ่งก็คืออย่ากลัวความผิดพลาด มันมีแน่นอนนะคะ ความผิดพลาด แต่เราเรียนรู้จากสิ่งนั้นแล้วรีบแก้ไขขั้นตอนที่3 อันนี้สำคัญมากนะคะ ก็คือการทุบกำแพงและอุปสรรคในการเรียนรู้ของเราซะ ในข้อนี้นะคะ เป็นขั้นตอนของการทุบอุปสรรคของเราที่ขัดขวางในสิ่งที่เราต้องการจะเรียนรู้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นตัวขัดขวางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ วิทยุอินเทอร์เน็ตหรืออะไรพวกนี้ค่ะที่จะขัดขวางไม่ให้เราทำในสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้นะคะทางบางทีเนี่ยค่ะอย่างเนี้ยคุณจอยเขายกตัวอย่างเหมือนแบบว่าบางทีสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้อะค่ะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะทำแต่มันมีความจำเป็นที่ต้องเรียนรู้แต่จะทำยังไงให้สามารถที่จะเรียนรู้ไปได้หรือหลอกให้เราเรียนรู้ไปได้ก็คือ ให้จับคู่กับสิ่งที่เราต้องทำ กับสิ่งที่เราอยากจะทำในเมื่อมีความจำเป็นที่ต้องทำแต่เราไม่ได้มีความชอบหรือรักมันมากพออะไรเงี้ยค่ะก็ให้ทำมันไปพร้อมๆกับสิ่งที่เรารักหรือสิ่งที่เราชอบเพื่อให้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ขัดอะไรมากกับการที่เราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือสิ่งที่เราต้องทำค่ะเช่นบางคนนะคะไม่อยากตื่นมาออกกำลังกายอะค่ะไม่อยากตื่นออกมาต้องมาเดินลู่ต้องมาวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถที่จะวิ่งไปได้หลายกิโลหรือเดินไปได้หลายกิโลในสวนสาธารณะถ้าสังเกตก็คือเขาจะฟังเพลงที่เขาชอบไปด้วยนะคะฟังเพลงที่เขาชอบหรือฟังสิ่งที่เขาต้องการไปด้วยมันจะทำให้เขารู้สึกเพลิดเพลินกับสิ่งที่เขากำลังทำและต้องทำอะไรเงี้ยค่ะทั้งที่บางคนไม่อยากจะตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อวิ่งหรือเพื่อเดินอะไรเงี้ยแต่พอมีเพลงแบบมีเพลงที่ชอบมีสิ่งที่ตัวเองชอบไปวิ่งในสวนสาธารณะที่ตัวเองชอบทัศนียภาพที่ชอบอะไรเงี้ยค่ะสิ่งนี้มันจะทำให้เราเพลิดเพลินนะคะแล้วก็ทำในสิ่งที่เราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือซ้อมอย่างน้อย20ชั่วโมง หมายความว่ายังไงหมายความว่าไม่ว่าเราจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่ภายใน20ชั่วโมงอะค่ะแต่เราจะต้องมีการฝึกฝนนะคะจะต้องมีการฝึกฝนในการทำสิ่งนั้นๆเนี่ยค่ะอย่างน้อยอีก20ชั่วโมงนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เกิดความชำนาญและดูว่าจากที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยมันมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างจริงๆการซ้อมนั้นหรือการฝึกซ้อมบ่อยๆก็คือการประเมินตัวเองในแต่ละครั้งนะคะที่เราทำที่เรารู้เนี่ยมันถูกต้องไหมมันโอเคไหมมันมีผิดพลาดไหมเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดเป็นเท่าไหร่ก็คือต้องประเมินตัวเองไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบหรือการจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ คือถ้าเราอ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบแล้วอะค่ะถ้าสังเกตตัวเองจริงๆหรือสังเกตคนที่เขา ผ่านคะแนนผ่านหรืออะไรพวกนี้ค่ะนอกจากเขาจะอ่านหนังสือหรือว่าหนังสือที่เขาอ่านอยู่เป็นประจำอยู่แล้วอะค่ะเขาจะมีการทำแบบทดสอบอยู่แล้ว หรือไม่ก็การเทสตัวเองนะคะว่าสิ่งที่เขาอ่านเนี่ยเขาได้อะไรมาบ้างในแต่ละบทแต่ละบทอันนี้คือวิธีการซ้อมเหมือนกันอย่างที่บอกไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เราบอกว่าเรา present งานไม่เก่งเราพูดไม่เก่ง แต่ถ้าเราไม่พูดเลยเราไม่ซ้อมเลยเราก็ไม่มีวันเก่งเหมือนกันค่ะมนุษย์เราอะค่ะมันมีการเรียนรู้แล้วก็ที่สำคัญคือการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือ lifelong learning อะนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยอย่างที่บอกอะค่ะตั้งแต่เราเกิดมานะคะเอาง่ายๆตั้งแต่เราเกิดมาเราเรียนรู้ที่จะลืมตาดูโลกเราเรียนรู้ที่จะร้องวิธีการร้องวิธีการร้องขอยิ่งพอเริ่มโตมานอกจากพฤติกรรมก็คือเรียนรู้เรื่องการเดินเรียนรู้เรื่องการคลานเรียนรู้เรื่องที่จะแสดงออกถึงสิ่งที่เราอยากได้ถ้าเรายังพูดไม่ได้ในเมื่อตอนเป็นเด็กทารกเราพูดไม่ได้แต่ทำไมเรารู้ว่าตอนนี้เด็กหิวนม เพราะเขามีวิธีการเรียกร้องนะคะ อันนี้คือเด็กก็เรียนรู้ว่าถ้าเรามีอาการแบบนี้ มีอาการแบบนี้แม่เอานมมาให้อยู่แล้ว นี่คือการจริงๆคือวิธีการเรียนรู้เหมือนที่เรา สอนสุนัขให้เรียนรู้ว่าถ้าสั่นกระดิ่งคุณจะได้กินข้าว ถ้าได้ยินเสียงกระดิ่ง3ครั้ง คุณจะต้องทำอะไรทำอะไรเงี้ยค่ะ มันมีวิธีการในการเรียนรู้ ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยค่ะเป็นสัตว์ประเสริฐอยู่แล้วนะคะ มีสมองมีปัญญานะคะ สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของที่มนุษย์เราจะทำได้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณจะลองทำหรือยัง คุณจะลองใช้มันหรือยังนะคะ และกฎ 20 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ประมองว่า มันเป็นอะไรที่ ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะทำหรือที่เราจะลองเรียนรู้ มันก็ยังดี 20 ชั่วโมงยังดีกว่า 10,000 ชั่วโมง 5 ปี 7 ปีกับการเรียนรู้แก่หงำหมดแล้วค่ะ เราแทนที่เราจะเรียนรู้สิ่งเดียวใน 5 ปี 7 ปี เราเรียนรู้สิ่งเดียวใน 20 ชั่วโมง ฝึกซ้อมอีก 20 ชั่วโมง หรือไม่ก็คือฝึกซ้อมมากกว่านั้น ยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ ยิ่งซ้อมมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องนั้นๆ ฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเทคนิคไหนหรือทักษะไหนที่คุณอยากทำ สิ่งไหนที่คุณอยากลองที่จะทำ และสิ่งไหนที่คุณต้องการที่จะทำเพิ่มศักยภาพของตัวเอง ลองใช้กฎ 20 ชั่วโมงดูนะคะ ถ้าเรื่องนี้คุณลองไปทำแล้วนะคะ กฎ 20 ชั่วโมงเนี่ย ลองไปทำแล้ว ลองไปใช้แล้วเนี่ย มีปัญหาหรือมีคอมเมนต์อะไรอยากสอบถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ ทีมงานจะหาข้อมูลให้นะคะ ก็แต่อย่าลืมนะคะ ก่อนจะคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เรานิดนึง เพราะว่าเรามีสาระดีๆฝากมาให้คุณนะคะ ไขทุกข้อสงสัยที่คุณอยากรู้ค่ะ